เอ๊ะทำไมไม่ได้ออกกำลังกายหนัก ไม่ได้ไปบาดเจ็บอะไรมาทำไมรู้สึกเมื่อยเอวอยู่ตลอดเวลา อายุก็ยังน้อยๆอยู่ สาเหตุเนี่ยอาจจะลองคิดๆดูก็ได้นะครับว่าเราเนี่ยมีเพศสัมพันธ์หรือว่าช่วยตัวเองบ่อยเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าการที่เราถึงจุดสุดยอดนะครับมีการหลั่งน้ำเชื้อออกมาเนี่ยมันเป็นการที่ใช้พลังของไตเรานะครับซึ่งพลังไตเราเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ของร่างกายในทางแพทย์แผนจีน โดยที่ไตของเราทั้งสองข้างเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเอวด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราใช้พลังงานที่ไตเยอะเกินไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับท่าของการมีเพศสัมพันธ์นะครับแต่ก็สามารถที่จะทำให้เมื่อยเอวได้ แล้วก็อาจจะมีอาการร่วมอื่นๆ เพราะว่าแพทย์แผนจีนเราบอกว่าไตเนี่ยสามารถจะดูความแข็งแรงของไตได้จากเส้นผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไตเนี่ยแข็งแรงดีนะครับผมก็จะดกดำเนาะในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราช่วยตัวเองหรือมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆทำให้พลังไตอ่อนด้อยลงเนี่ยก็อาจจะทำให้ผมอะร่วงหรือว่าผมบางลงได้นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเรามีพลังที่ไตเพียงพอเนี่ยจะบ่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีพลังไตที่อ่อนแอเนี่ยถ้าเกิดเราทำบ่อยเกินไปเนี่ยอาการต่างๆเหล่านี้มันก็จะออกมาทำให้เรารับรู้ละโอเค ตอนนี้พลังไตเราอาจจะไม่ค่อยเพียงพอนะถึงคราวที่เราจะต้องผ่อนเกียร์ลงบ้างนะครับ